ท่าน
โอ้ เจริญสุขเถอะ
เป็นไงบ้างพระองค์เลี้ยงยากไหมพี่เจ้าค่ะเด็กทารกเนี่ย
ลูกสาวของเราเนี่ยเลี้ยงไม่ยากหรอก
เลี้ยงไม่ยากเลยใช่ไหม
ถูกต้อง
เด็กนักศึกษาเลี้ยงยากกว่าไหมพระองค์ท่าน
เลี้ยง พูดอะไรเนี่ย
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
แย่เล่นนะพระองค์ท่าน
แล้วถ้าลูกโตกูต้องส่งลูกกูเรียนไงจะไปรู้ไหมล่ะ
มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีเราจ้านี่ พี่มีความสุขจริงๆเลย
จริงเหรอเพคะ
ก็เพราะว่าเจ้าน่ะ เป็นเมียที่แสนดีของพี่ไม่หนำซ้ำยังให้การประสูติลูกสาวมาให้กับพี่หน้าตาน่ารักน่าชัง เหมือนกับเจ้าไม่มีผิดเลย
แต่หม่อมฉันจะเสียดายที่ไม่มีองค์ราชบุตรให้กับเจ้าพี่ได้เชยชม รอไปอีกหน่อยได้ไหมคะ
จะให้รอเนี่ย อยากจะรู้ว่าเมียเนี่ยจะไหวหรือเปล่า
โอ้โห พระองค์พูดอย่างนี้ก็ว่าเมียพระองค์แก่นะสิ
นี่
ตอกย้ำอีกแล้ว
มึงนี่แล้วนี่กูพูดผิดตรงไหนเนี่ยฮะ
มึงจะพูดอะไรมึงพูดไปเลย
มึง
คนจริงๆเลยเด็กเมืองนี้นี่
ตอนนี้เนี่ยพี่จะได้ข่าวไม่สู้ดีมา ได้ข่าวมาว่าตอนนี้เจ้าอนุราชพระสหายของพี่กำลังหลงเมียเฉลยที่มาจากเมืองขอนน้อย ต้องมาหกระเหเร่ร่อน
โอ้
ถูกไล่ขับสายไล่ออกจากเมือง
ใคร มาเลยครับตอนนี้องค์อนุราช
พี่เกรงว่าเรื่องนี้มันจะเป็นความจริง
ร้องผมร้องไห้มาตลอดทางเลยครับ
ไม่รู้ว่าเพื่อนของพี่เป็นยังไงบ้าง
ถ้าเป็นเช่นนี้ก็น่าสงสาร
พี่ไทยเพื่อน
อ้าว
พระสหาย
อนุราช ไปยังไงมายังไงเนี่ยเพื่อนฮะ ประทับก่อน
ถอยบังคม
อ้าว แม่มึง
อ้าวยังไงวะเนี่ย
นี่ ไม่เจอตั้งนานยังสวยเหมือนเดิมผัวตายแล้วสิ
ยังเฮ้ย ยังไม่ตาย
โอ้โห
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะอนุราช
เราก็นึกว่าหลานชายเขา
จะบ้าได้ไงเราเพื่อนกัน
เกิดอะไรขึ้นแล้วนี่
นี่ ไปยังไงมายังไงฮะอนุราช
ข้าพเจ้า มีเรื่องเดือดร้อนตอนนี้น้องชาย หลงไหลในเมียน้อยไม่ออกว่าขานการเมือง มิหนำซ้ำ เราผู้เป็นพี่ถูกเนรเทศออกมา น้องสะใภ้นามว่าขันธยาจะเป็นตายได้อย่างไรข้าพเจ้าไม่รู้ แต่ว่าที่ข้าพเจ้ามาถึงที่เมืองของท่าน ก็เพื่อต้องการจะมาพึ่งร่มโพและใบบุญเพื่อจะว่าอะไรข้าไหม
ถ้าหากว่าเจ้าเดือดร้อนมาถึงที่นี่แล้วเราก็ยินดีจะช่วย ตกลงไม่อยู่ที่นี่เหรอ
รับรางวัลก่อนจ้า ขอบคุณจ้า ขอให้รวยนะ
ขอบคุณมากครับอันนี้มีรางวัลกับพระเอกทองหยอดนะครับ
แต่ว่าเพื่อนเนี่ยมาที่นี่ไม่ได้มาตัวคนเดียวพาลูกมาด้วยอย่างนั้นเหรอ
ก็ ไม่ใช่ลูกของเราหรอกพระสหาย
ไม่ใช่
นี่เป็นลูกของ พระอนุชานามว่าอนุรักษ์ที่เกิดกับขัตติยา
เป็นลูกชาย
ใช่แล้ว
เจ้าพี่ เหมาะเลยเพคะ
หมายความว่าไง
ก็เรามีแต่ราชธิดา ถ้าหากมีเป็นราชบุตรมาเลี้ยงคู่กันโตพร้อมๆกัน
นั่นน่ะสิ ถ้าโตขึ้นมาพร้อมกันก็ให้แต่งงานกันอยู่กินที่เมืองโยนกเลยหวังว่าเพื่อนอ่ะคงจะคิดเห็นเหมือนกับเรา
ข้าพเจ้า เห็นดีกับเพื่อนด้วย ยังไงก็ได้ข้าพเจ้าไม่เถียงแล้วก็ตามใจเพื่อนเลยแล้วกัน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เจ้าน่ะพาเด็กทั้งสองคนนี้นะไปพักก่อนเดี๋ยวพี่จะตาม
ได้เพคะเจ้าพี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะดูแลเองทั้งลูกทั้งหลาน
เฮ้ย ลูก มึงจับเป็นปลาสวายเลย เฮ้ยเราก็มีลูกสาวลูกผิวขาวผ่องพาย
ส่วนเราก็มี หลานชาย ซึ่งเป็นลูก น้องฉัน
พออายุ16 17
ทำไม
แม่ก็คงสวยเด่นละเด่น
ลูกเพื่อนก็ดี หลานข้าก็เด่นจะให้มันเป็นคู่มัน
เมื่อถึงคราวพอเต็มตัว
ก็ให้ เป็นผัว เมียกัน
เลยครับ ไปว่ายน้ำ พักแทนกันต่อ พักก่อนไป
ไปด้วยกัน เสด็จครับผม ไป
ไม่ต้องกลัว